นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้พระเจ้านั้นอะระหะโตอันหักเสียเป็นกรรมกงแห่งสังสารจักร สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้จึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริตนะโม นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้พระเจ้านั้นอะระหะโตอันหักเสียเป็นกรรมกง แห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ใหญ่ทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐาจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งแม่ผู้พระเจ้านั้นอะระหะโตอันหักเสียซึ่งกรรมกง แห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ใหญ่ทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริตตั้งใจทำสมาธิแบบเมตตาไป วางพระธรรมคำสั่งสอนพระมหาเจ้าด้วย ในโลกนี้ ที่เราอยู่ทุกวันนี้ ไปคิดดูเถอะว่ามีดินอยู่ก้อนเดียวนะตรงเนี้ยที่เดินไปเดินมาเนี่ยเขาเรียกอัฏฐะ แต่เห็นน้ำอย่างก็เห็นธรรมชาติเลยไม่รู้แต่เห็นอะไรอย่างก็ได้สกายทิฏฐิทันที คิดแล้วจะว่ายากก็ไม่ยากอะถ้ามีจิตใจจดจ่อจริงๆจะไปไหนจะทำอะไร เราอยู่ด้วยอัฏฐะ กายเราก็คืออัฏฐะแต่ อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติก็มีดินน้ำลมไฟพอเจอตรงนี้มันก็หมดเรื่องอ่ะไม่มีอะไรที่จะมาต้องนี่ก็เจริญแล้วเจริญพอสงบแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาเมื่อเป็นวิปัสสนาแล้วตอนนี้ไม่ต้องมีนั่งวิตกวิจารไม่ต้องไปนั่งโน้นตรงนี้ตอนแรกก็วิตกวิจารต่อไปก็เป็นทัศนะจะไปไหนก็สบายหมด ให้รู้จักว่าเห็นทุกตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยไปเห็นคนแก่ก็นั่นนะคนแก่เราต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นเห็นเด็กเราเลยมาแล้วเห็นเด็กก็จะเห็นทุกข์ก่อนนั้นก็พ่อแม่ลำบากค่าน้ำนมข้าวป้อนถึงนั้นแล้วปัจจุบันนี่ ยึดอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่เที่ยง พลัดพรากจากกันไปหมด พอให้เห็นตรงนี้อปิเยสัมปโยโคทุกโขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจมันก็เป็นของธรรมดาไม่ต้องไปนั่งเป็นทุกข์มันอปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจมันก็เป็นของธรรมดาไม่มีอะไร พอเห็นตรงนี้มันไม่มีอะไรมีเกิดกระดับนะพอเห็นเกิดกระดับมันจบเลยตอนเนี้ยทีนี้ก็เจริญแล้วสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับเป็นหาตรงไหนปัญหาไม่มีที่เกาะแล้ว ถึงจะเข้าไปถึงธรรมที่เจริญ ไม่ใช่ทำให้ใครได้ทำตัวเองได้นั่นไม่มีใครไม่มีของใครของตัวเองทั้งนั้น นี่มาตัวได้แล้วก็นี่ก็ชี้แนะแนวให้ผู้อื่นคือเป็นกัปตันเป็นในท้ายสาวกบารมีทางบารมี30ทัศนะ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่า10ทัศ แต่มันมีหยาบมีกลาง ถ้าอุกฤษก็จบแล้วศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ จบถ้ายังไม่วิมุตติก็ ยัง การเดือดร้อนนี่ไม่มีเลยพอเข้าถึงที่สงบแล้ว เดือดร้อนตอนที่ว่า เราจะอยู่หรือเราจะไป ถ้าเราจะไป เราก็ไม่ต้อง ไปเลย ถ้าเราอยู่ประโยชน์ท่านก็ต้องทำเพราะว่าตรงนี้ ถ้าใครขั้นสูงเข้าสมาบัติได้นะ สงบ ถ้าจะ ประโยชน์ท่านก็ออก มาโปรดเขาชี้แนะแนวทางอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันมีกำลังดีเท่านั้นเอง จิต ทุกคนก็ถึงทั้งหมดไม่มีใครไม่ถึงแต่ช้าเร็วแต่มันถึงก็ทำดีอย่างเดียว เห็นกายในกายก็เจอเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตก็เห็นธรรมในธรรมจิตกับธรรมติดกันจิตเป็นกุศลธรรมก็เป็นกุศลจิตเป็นอกุศลธรรมก็เป็นอกุศล แต่เวทนานั้นจองจำอยู่ทุกอริยบท ถ้าอยู่ที่สุขหยุดก็ต้องอยู่ในอิทธิบาทฉันทะพอใจรักใคร่อยู่ในธรรมนี้เพียรประกอบในธรรมนี้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมนี้ไม่ฟุ้งซ่านในธรรมนี้วิริยะ ฉันทะพอใจรักใคร่อยู่ในธรรมนี้วิริยะเพียรประกอบในธรรมนี้จิตตะเอาใจฝักใฝ่ไม่วางธุระวิมังสามันติตองเหตุและผลอยู่เสมอแต่ธรรมที่อยู่ภายในแม่อีนี้มีที่อย่าง ถ้าจิตตะเอาใจฝักใฝ่ไม่วางธุระ จิตตั้งมั่น ประคองไว้ตั้งไว้ไม่ฟุ้งซ่าน ดูอยู่ตรงนั้นแหละอะไรอะไรก็ดีหมดดีสบายอะไรก็สบายหมด ถ้าเข้าถึงธรรมสภาวะที่ พ้นจากวิตกวิจารนี่ไม่รุ่งไม่ต้องแสดง ใครถึงนั้น สุขไม่รู้จะอวดยังไง แต่ถ้ามีวิตกวิจารก็ต้องพิจารณาให้แจ้ง ให้แทงตลอดให้ได้ สังขารโลกมีดินน้ำลมไฟคือธรรมชาตินี่ สังขารธรรมเป็นกฎแห่งกรรม มีบุญและบาปนี่ใครอยู่ในสังขารธรรมก็รู้ มีธรรมเป็นที่อยู่มีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่ไปละเรื่อยปล่อยเรื่อยวางเรื่อย สิ่งทุกอย่างแผ่พ้นไปอย่างอื่นไม่มีเลยอะไรก็ไม่มีพอเป็นวิปัสสนาแล้วก็ไม่ต้องมานั่งพิจารณาอะไร เป็นทัศนะมีเกิดกระดับเท่านั้นแหละมันมีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับเอาเบื้องต้นให้ได้ เอาที่มาให้ได้ อดีต ที่มา เป็นน้ำใสๆตัวเก่าเขาดูตัวเก่าน่ะจิตนี่ยังไม่ต้อง จิตดูตัวเก่าว่าไม่ใช่เรามันก็จบแล้วแต่เนี้ยมหาภูตรูปมีน้ำมีลมมีไฟ วันหนึ่งเราจะทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งนั่งนอนนอนไม่มีใครที่จะไปจากกองขี้เถ้าไปได้ ไม่ว่าราชายาจกไม่นกเราไม่มีภาระอะไรนี่ ปฏิบัติอย่างเดียวนี่ดูลมหายใจเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาวอะไรก็แล้วแต่ ดู แวบไปมันก็ถึงแหละ ไม่งั้นก็ต้อง ถ้าเข้าถึงแล้วมันก็มีวิตกวิจารทำเกิดเฉพาะหน้า ปิติสุขไม่เอาทั้งนั้นหยาบหมดไม่เอา สุขก็ไม่เอา ปิติก็ไม่เอาหยาบ แม้คนเรานี่ ถ้าเข้าถึงธรรมแล้วภาระมันไม่ การเดือดร้อนไม่มีเลยไม่รู้จะไปไหนมีแต่เวทนาเนี่ยมันจองจำ มันก็ธรรมดามันพันเนี้ย ก็อยู่ได้ โลคาพยาธิอะไรก็แล้วแต่เป็นเวทนาทั้งหมด ทุกขเวทนาสุขเวทนา เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ แต่ ถ้าขันธ์ห้ามันดับมันสบายหมดแล้ว อยู่ตรงไหนก็ ลงสู่กระแส วิมุตติสุขสุขด้วยการหลุดพ้นลงไป ถ้ารอบตัวเราเห็นแจ้งก็เป็นอัฏฐะดินก้อนเดียว พยัญชนะน่ะรวมเป็นอัฏฐะ เกิดกระดับ ที่ อยู่กับธรรมชาติก็ต้นไม้ต้นหญ้านั้นต้นอะไรนั่น มีดินน้ำลมไฟ ถ้าไม่อยู่กับธรรมชาติ เป็นวัตถุโดยเป็นยาย นั่งเงียบทำสมาธินะ เย็นๆงี้ก็นั่ง คืนหัดนั่งแล้วก็ตั้งสัจจะเอาสักกี่นาที ทำนั้น ได้ตรงนั้นก็เป็นอุกฤษถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าหยาบ ทำไปแบบนั้นนะ